สินค้าเราก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ มาดูข้างในกันเลยครับผมว่าสินค้า โซลาร์เซลล์ของเรานะครับที่ สั่งเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นตัว65 วัตต์นะครับผมเป็นสปอตไลท์ LED นะครับผมเดี๋ยวมาชมข้างในกันนะครับว่าข้างในจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็หน้าตาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้หน้าตาก็สวยงามครับผมเป็นตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดู test แสงกันเลยครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงครับท่านผู้ชม
ผมก็ได้แกะไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม
ไปกันเลยครับ
นี่นะครับผมได้ เปิดกล่องเรียบร้อยแล้วครับ ขนส่งก็แพ็กเกจมาดีขนส่งก็ขนส่งมาดีนะไม่มีรอยบุบนะเมื่อกี้ผมก็ได้ฉีกตัวนี้ไปนะผมว่าแกะยากครับกล่องมันค่อนข้างที่จะแพ็กเกจมาหนาหน่อยครับผม นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ มาดูตัวสินค้ากันข้างในครับผมว่าเขาจะแพ็กเกจมาดีไหมเนี่ยครับผม ตัวนี้ค่อนข้างหนักนะครับผมเป็นแผงใหญ่นะครับผม แผงนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ชมนะครับผมหนึ่งแผงนะครับ สองแผงครับผม เราจัดโปรคู่มานะครับผมนี่ครับ แบรนด์นี้นะครับผม ก็เป็นตัวหลอดนะครับหลอดก็นี่ครับผมแพ็กเกจมาดีนะครับผมมีกันกระแทกไว้อย่างดีนะครับ สินค้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเราต้องมาเทสดูแสงเอาครับ ว่าแสงข้างในจะออกมาประมาณไหนนะครับผม ตัวนี้เป็นสปอตไลท์ LED ครับ ให้กำลังไฟอยู่ที่ 65 วัตต์นะครับผม ไม่รู้ว่าค่าลูเมนออกมาที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องมาดูข้างแพ็กเกจข้างกล่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ ถือว่าแพ็กเกจมาดีนะครับผม ตัวนี้มีรีโมทนะครับผมมีรีโมท สามารถตั้งเวลาได้นะครับ ตัวนี้ความสว่าง เป็นผลิต เป็นผลิตภัณฑ์ LED โซลาร์เซลล์นะครับผมนำเข้านะครับ สินค้านำเข้าครับตัวนี้ เป็น แบบ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมใช้เป็นแบบโซลาร์เซลล์ครับผม นี่ครับค่ากันน้ำก็LP LP 66กับ67นะครับผม ตัวนี้นะครับ ผมยังไม่เห็นค่าลูเมนเลยนะครับผม ตัวนี้ไม่รู้ว่าลูเมนออกมาที่เท่าไหร่นะครับแต่เห็น วัตต์นะครับผม65วัตต์นะครับ น่าจะไม่ได้แจ้งรายละเอียดในเรื่องลูเมนค่าของแสงนะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันครับผมว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับผมถ่ายมือเดียวนะผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องออกมานะครับ ถ่ายมือเดียวนะครับผม อ๋อนี่นะครับผมโอ้โหก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับผม ในราคาโปรโมชั่นนะครับนี่ครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวใหญ่ใช้ได้เราต้องมาดูแสง ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับใช้รีโมทก็ตัวใหญ่นะครับ แถมรีโมทมาตัวใหญ่นะครับผมไม่รู้ว่ามีฐานให้หรือเปล่านะครับ แต่ไม่มีตัวนี้ให้มาให้ครับท่านผู้ชม ฐานก็ แถมมาด้วยนะครับเป็นมีพุกนะครับผม พุกยึดนะครับผมพุกยึดก็แถมมาให้นะครับแล้วก็มีฐานแถมมาให้2ก้อนนะครับผม ตัวนี้สินค้าก็ โอเคครับแพ็กเกจสวยครับผมสินค้าตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะใส่ฐานดูครับผม รีโมทของเราก็ได้ใส่ถ่านเป็นที่เรียบร้อยครับนะเมื่อกี้ผมได้แกะใส่ถ่านเนาะ เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวมาดู test ดูแสงกันครับนะว่าแสงจะสว่างดีไหมครับ ในราคาโปรโมชั่นตัวละประมาณ500 บาทนะครับผม ตัวละประมาณ500 บาท6 LP 67นะครับผมค่ากันน้ำนะครับ LP 67นะครับผมเดี๋ยวมา test on กันเลยครับผม โอ้ถือว่าสว่างมากครับนะเนี่ยครับ ในกล้องอาจจะดูไม่สว่างนะครับแต่ข้างนอกนี่สว่างจ้าเลยครับผมจะมีตั้งตั้งแต่3นะครับผม3ชั่วโมงแล้วก็มี5ชั่วโมงแล้วก็มี8ชั่วโมงนะครับ สามารถเพิ่มแสงได้ดีแสงได้ครับนะเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยครับผม สามารถตั้งอัตโนมัตินะครับผมเนี่ยครับตั้งอัตโนมัติได้นะครับ ตั้ง auto นะครับผมกล้องยังไม่โฟกัสนี่ครับถ้ากดตัวนี้เป็น auto นะครับเป็น ใช้งานแบบ auto นะครับผม อันนี้เป็นตอนกลางวันนะครับผมรีวิวตอนกลางวันแดดเปรี้ยงเลยครับผมนี่ครับ แต่ว่าแสงสปอตไลท์สว่างมากครับนี่ครับผมต้องดูแบบนี้ครับนี่ครับ ถือว่าสว่างมากครับนะตัวนี้ แจ๋วเลยครับผม test ตัวแรกผ่านไปถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ test อีกหนึ่งตัวนะครับผม มาดูไฟตอนที่เราใส่แผงแล้วนะครับนะนี่ครับผมติดใส่แผงเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวมาดูนี่ครับ สถานะการชาร์จแบตมันจะขึ้นนะครับ นี่ครับนะ สถานะการ ชาร์จแบตมันจะขึ้นครับท่านผู้ชม ถือว่าโอเคนะครับขนาดแดดไม่ค่อยออกแล้วนะครับท่านผู้ชม แสงแดดก็นิดเดียวครับแต่ว่าสามารถชาร์จของเราได้นะครับ นี่ครับสถานะไฟมันก็จะขึ้นโชว์นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับผมแผงแรกนะครับตัว test ไปแผงแรกไปผ่านนะครับผม ถือว่าผ่านครับเดี๋ยวเรามา test ตัวอีกตัวที่2ครับขออนุญาตแกะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาแกะ กล่องที่2กันนะครับท่านผู้ชม มาดูที่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับแบบไหนนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ มาดูกันเลยใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมมีอะไรรีวิวใหม่ๆจะมารีวิวให้นะ ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ตัวนี้เราแกะดูกันแล้วครับท่านผู้ชม หน้าตาก็จะ ออกมาเป็นแบบไหนเรามาดูกันนะครับผมเหมือนเดิมนะผมมีฐานแถมนะ มีตัวฐานแถมนะครับผมแล้วก็มีตัวพุกแถมนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันครับท่านผู้ชม หน้าตาก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับผม สินค้าถือว่าผ่านนะครับสีก็ไม่มีลอกล่อนนะครับผมเป็นสินค้า ที่น่าจะได้คุณภาพนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวมา ดูครับนี่รีโมทแล้วครับผมรีโมทเดี๋ยวมา test ดูรีโมทครับ เดี๋ยวใส่ถ่านแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับใส่ถ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะมาลอง test แสงให้ดูนะครับตัวที่2นะครับผม เดี๋ยวมา test แสงกันนะครับเปิด on นะครับผม โอ้โหสว่างมากครับนะเนี่ยครับ สว่างมากครับท่านผู้ชม ถือว่าผ่านเลยนะครับผมแสงนี่ได้เรื่องเลยครับขนาดกลางวันแดดเปรี้ยงๆเลยครับผม นี่ครับ แสงแดดเปรี้ยงเลยแสงเรายังออกมาสว่างได้ขนาดนี้นะครับถือว่าใช้งานได้ครับผม โอเคครับสามารถเปิดเป็นชั่วโมงได้นะครับผม ท่านผู้ชม นี่ครับ3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงแล้วแต่เราตั้งนะครับผมถ้าเราไม่ต้องการตั้งเวลาก็เปิด auto ไว้นะครับผมกด auto ตัวนี้ไว้นะครับนี่ครับ ก็จะสามารถใช้เวลากลางคืนได้นะครับผมก็สามารถเปิดปิดเองอัตโนมัติ นะครับผมถ้าเราใส่แผงก็ตอนนี้สัญญาณก็ไฟก็จะตัดดับออกไปนะครับถ้าเราเปิด auto นะครับ โอเคครับผมถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวเรามา test แผงกันอีกหนึ่งแผงนะครับผมตอนนี้ผมได้เอาไปผึ่งแดดไว้นะครับ เดี๋ยวมา test กันดูว่าอีกหนึ่งแผงมันจะชาร์จเข้าไหมเดี๋ยวมา test กันเลยครับ ท่านผู้ชม ผมเสียบเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ยังไม่ผึ่งแดดนะครับแต่ว่าโดนไอแดดนะครับเนี่ยครับ อยู่ในร่มนะครับผมแต่ว่าดูจากเครื่องนะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับผม ตอนนี้กำลังชาร์จนะครับเนี่ยครับสถานะ ไฟกำลังวิ่งนะครับผม ถ้ามีการชาร์จแบตเตอรี่ในตัวสปอตไลท์มันก็จะมีการ ไฟก็จะแสดงสถานะนะครับท่านผู้ชม ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีทั้ง2ตัวนะครับผม ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้น้าๆได้รับชมครับผมว่าจะเอาสินค้าตัวไหนมารีวิวให้น้าๆได้รับชมนะครับ นี่ครับส่วนอีกตัวนี้ก็ผึ่งแดดไว้นะครับผม ก็สถานะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีไฟวิ่งนะครับผมนี่ครับแสงแดดมันเข้านะครับผม ตอนนี้ ผมลืมพูดไปนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับขานะครับก็มีขามาให้นะครับผม ตัวนี้ก็มีขามาให้สายยาว5 เมตรนะครับผมตัวนี้ นี่ครับผมสายยาว5 เมตรนะครับถือว่ายาวมากครับผม นี่ครับขานะครับขาติดตั้งนะครับผมบนหลังคาบ้านนะครับเนี่ยครับ หรือว่าข้างกำแพงบ้านนะครับผมนี่ครับ แผงก็เป็นแผงใหญ่นะครับผมนี่ครับแผงก็แผงใหญ่ ถือว่าอุปกรณ์หรือว่า วัสดุก็ใช้น่าจะดีครับผมเพราะว่าดูจากวัสดุแล้วเนื้องานดีมากเลยครับผม ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ